ตลอดจน ผู้ปกครองของน้องอัจฉริยานะครับเรื่อง กระทรวงสาธารณสุขนะครับ3เรื่องไม่รับไว้พิจารณาครับขณะนั้นเนี่ยเป็นเขตพื้นที่นะครับ สุราษฎร์ธานีแล้วก็จังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งได้ดำเนินการแล้วเสร็จไปแล้วเนี่ยจำนวน108เรื่อง นะครับหมายถึงเรื่องมีมูลเราก็ส่งไปให้ส่วนกลางไปดำเนินการเนี่ยหาข้อเท็จจริง34เรื่อง นะครับนี่เป็นขององค์กรไว้พิจารณา7เรื่อง ไม่อยู่ในอำนาจของคณะกรรมการปปช.รวมที่ดำเนินการแล้วเสร็จ13เรื่อง อยู่ไว้พิจารณา5เรื่อง เรื่องอื่นๆ2เรื่องทางการปปช. 2เรื่อง เรื่องที่ส่งมาแล้วปรากฏว่าเรื่องไม่มีมูลสั่งให้ยุติเรื่อง11เรื่องนะครับ
ที่ได้รับความ อนุเคราะห์อย่างมากก็คือเป็นเทศบาลนครหาดใหญ่ต้องดูแล ในการ รณรงค์วันต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันในประมาณ10มหาวิทยาลัยโปร่งใสบัณฑิตไทยไม่โกงบัณฑิตไทยไม่โกงนะ ที่ไปมาแล้วก็6ครั้งด้วยกันก็มีมหาลัยราชภัฏสงขลากับปปช.สงขลาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในสถานที่นี้แล้วก็มีรองผู้ว่าการมาด้วย เดี๋ยวจะให้เขากล่าวอะไรสักเล็กน้อยแล้วสำนักงานปปช.จะมอบ
รู้สึกว่า ทำดีไม่หวังผล มันจะส่งผลมาให้ ภายในอนาคตค่ะ รู้สึกภูมิใจ มันสร้าง ไม่ใช่ได้ความดีตั้งแต่ตัวเอง ส่งผลให้คนอื่นด้วยค่ะ
ตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินครับ เชิญท่านสื่อมวลชนนะครับถ้ามี
มอบรางวัลให้กับน้องน้องอาชญาเนี่ยนะครับ ไปเป็นเงิน 5,000 บาทนะครับ แล้วก็ได้ มอบกระเช้ารังนกให้กับทางคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ดำเนินการไปแล้วเสร็จ108เรื่องขณะนี้อยู่
ยิงใส่เลย